ติดตามเรื่องนี้กันบ้างดีกว่า
ค่ะ
สำหรับนักแสดงสาวโบวี่อัฐมา หลังจากที่ตกเป็นข่าวว่าไปดินเนอร์ในโรงแรมสุดหรูกับพ่อม่ายป้ายแดงคุณชาคริตที่เพิ่งจะมีข่าวว่าเลิกรากับอดีตภรรยาคุณวุ้นเส้นไป
อืม ค่ะ อืม
ล่าสุดเธอออกมาเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลอย่าง Instagram แล้วจะเป็นอย่างไรติดตามได้ค่ะ
เพิ่งจะจรดปากกาแยกทางอย่างเป็นทางการกับภรรยาคนสวยวุ้นเส้นวิริฒิพาไปได้ไม่นานก็มีข่าวลือแพร่สะพัดว่าพ่อไม้ป้ายแดงชาคริตแย้มนามควงนักแสดงสาวเซ็กซี่โบวี่อัฐมาที่ระยะหลังหันมาปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังไปดินเนอร์ใต้แสงเทียนแถมยังปิดโซน ไพรเวทของโรงแรมหรูซะด้วยทำให้ชาวโซเชียลเข้าไปถล่มคอมเมนต์ถามความจริงใน ไอ จี ของนักแสดงสาวและวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาล่าสุดมีความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลของโบวี่เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเธอโพสต์ Instagram ส่วนตัวครั้งแรกหลังตกเป็นข่าวฉาวด้วยข้อความสั้นๆอย่าตัดสินคนจากแค่ข่าวซึ่งจะเกี่ยวกับกรณีข่าวลือกับพระเอกไม้เลื้อยหรือไม่คงต้องรอให้เจ้าตัวออกมาชี้แจง โดยผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐได้สอบถามไปยังผู้จัดการส่วนตัวของโบวี่ชี้แจงว่าไม่ทราบเหตุผลที่นักแสดงสาวโพสต์ ไอ จี แต่ยอมรับว่าหลังจากเกิดข่าวลือโบวี่ได้โทรมาปรึกษาเรื่องที่เกิดขึ้นซึ่งโบวี่น่าจะมีความเครียดอยู่บ้างเพราะค่อนข้างสนิทกับวุ้นเส้นอดีตภรรยาของชาคริตพร้อมกับเผยต่อว่าเร็วๆนี้นักแสดงสาวน่าจะออกมาอธิบายความจริงด้วยตัวเองเพราะข่าวลือดังกล่าวกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตที่คนวิพากษ์วิจารณ์ไปในทางเสียหายก่อนที่จะย้ำกับผู้สื่อข่าวว่าข่าวที่เกิดขึ้นจะเป็นเรื่องจริงไม่จริงยังไงให้รอฟังคำตอบจากปากของโบวี่ค่ะ ในขณะที่หนุ่มชาคริตโพสต์ภาพล่าสุดของเขากับคุณแม่เมื่อวานนี้พร้อมกับบรรยายข้อความทำนองว่าหลังจากทำงานหนักมาทั้งสัปดาห์เมื่อกลับมาบ้านได้นอนหนุนตักคุณแม่ทำให้เขามีความสุขที่สุดพร้อมขอบคุณคุณแม่ที่สอนว่าเป็นคนต้องรู้จักอดทนและให้อภัย